เข้าไปคอมเมนต์ นะครับบอกว่านะครับทางเรานะครับส่วนกลางนะครับจะยื่นอุทธรณ์เอง นะครับนะเดี๋ยวยื่นหนังสือให้กับท่าน อัยการยื่นอุทธรณ์อันนี้เป็นคนรักป่าเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็ไม่รู้ว่า จะยื่นอุทธรณ์จริงหรือไม่เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของทางอยก.แล้วก็ทางป่าไม้นะครับนะเราก็เป็นพลเมืองดีก็ไม่มีสิทธิ์นะครับมันหมดหน้าที่ของเราแล้วนะครับถ้ามีการยื่นอุทธรณ์มันก็จะเป็นสิ่งดีครับ อ้าวขอหัวใจรัวครับนะถ้าคนรักป่านะครับมาการันตีแบบนี้ก็ต้องรอติดตามชมว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะครับว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์หรือไม่แต่ถ้ามันมีการยื่นอุทธรณ์เหมือนที่คนรักป่าเข้าไปคอมเมนต์ ก็คงจะเป็นข่าวดีเพราะอะไรครับถ้ามีการยื่นอุทธรณ์อีดำต้องเสียค่าทนาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับถ้ามีการยื่นอุทธรณ์ครับท่านครับเพราะค่าเสียหายมันน้อยค่าปรับก็น้อยจาก 78,000 เหลือ 35,000 นะครับทุกท่าน ถูกต้องไหมครับ นะพวกเราก็สาธุภาวนาครับให้สิ่งที่คนรักป่าเข้ามาคอมเมนต์ขอให้มันเป็นเรื่องจริง จริงไหมครับพี่เบนนะครับก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นผมก็ดีใจเลยครับผมดีใจผมนอนไม่หลับเลยนะ เมื่อมีแม่ๆเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปแคปมาให้ผมว่าคนรักป่าเข้าไปคอมเมนต์ว่านะครับเดี๋ยวยื่นหนังสือให้กับท่านอัยการยื่นอุทธรณ์ต่อไป แล้วก็ได้มีการทางเราส่วนกลางทางเราส่วนกลางอุทธรณ์ <coughs> ทางเราส่วนกลางอุทธรณ์เอง อ้าวถ้ามันเป็นอย่างที่ท่านคอมเมนต์เอาข้อเฮดิครับ อันนี้ผมไม่ฟันธงนะครับว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์จริงหรือไม่จริงแต่คนรักป่า คือใครคะถึงจะอุทธรณ์ได้ ผมไม่รู้ครับว่าคนรักป่าคือใครเขาเข้ามาคอมเมนต์ผมก็ ไม่รู้ว่าคนรักป่าคือใครถ้ามันมีการยื่นอุทธรณ์จริงเราก็ดี พี่น้อยสวัสดีครับจริงไหมครับถ้าไม่มีการยื่นอุทธรณ์ฮาดีครับเฮดีครับ ก็ผมก็คิดอยู่เหมือนกันจริงๆในใจลึกๆเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ป่าไม้เขายื่นอุทธรณ์นะ เพราะว่ามันน้อยเกินไปนะครับก็มีเวลา1 เดือนครับก็มีเวลา1 เดือนที่จะมีการยื่นอุทธรณ์นะครับนะมีเวลา1 เดือน ก็รอดูว่าสิ่งที่คนรักป่าพูดจะศักดิ์สิทธิ์ไหมถ้าคนรักป่าพูดศักดิ์สิทธิ์เนี่ยโอ้โหก็เป็นอย่างที่เราต้องการ จริงไหมครับโอ้โหไม่จบครับมันไม่จบไม่ง่ายนะครับนาย ใครคิดว่ามันจะจบครับนายมันไม่ได้จบง่ายๆนะครับทุกคน ถ้าไม่มีการเขียนอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์เข้าไปแก้อุทธรณ์เข้าไปเนี่ยนะครับทุกท่านครับโอ้โหงานนี้ครับอีดำเอ้ย อีดำครับโอ้โหบันเทิงเริงใจแล้วมึงต้องเสียค่าทนายเขียนอุทธรณ์อีก โอ้ยโลนไอ้โลนเข้าทางไอ้โลนเลยผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมถ้าเอาจริงๆนะผมคิดว่ามันสมควรที่จะยื่นอุทธรณ์อันนี้ตามหลักการแล้วน่ายื่นอุทธรณ์ ถูกต้องไหมครับน่าจะยื่นอุทธรณ์เพราะดูจากพฤติกรรมแล้ว พี่รัตดาจริงเหรอครับคุณนาทีผมไม่รู้ครับคนรักป่าเขาไปคอมเมนต์ นะครับคนรักป่าเขาคอมเมนต์ ว่านะครับเนี่ยว่าอะไรนะทางเราส่วนกลางนะครับอุทธรณ์เองก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นหนังสือให้ท่านอัยการยื่นอุทธรณ์ ไอ้เนี่ยให้ดูอ่ะเป็นหลักฐานนะจะหาว่าผมโม้อ่ะให้ดูอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยอ่ะ เนี่ยคนรักป่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่ะ ดูกันนะอันเนี้ย ดูอ่ะ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวยื่นหนังสือ ให้ท่านอัยการยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะครับโอ้ยมันก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทุกคนจริงป่ะ มันเป็นอย่างนี้มันก็ดี นะครับทางเรานะครับทางแล้วก็มีต่อนะมีต่อนะครับนะมีต่อนะครับมีต่อนะมีต่อดู ผมไม่รู้นะเมื่อกี้ผมนอนอยู่มีแม่แม่โทรมาหาผมเนี่ยสิครับนะ เนี่ยคนรักป่าเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทางเราส่วนกลาง อุทธรณ์เองนะครับนะอุทธรณ์เองนี่ดูนะดูนะครับดูทุกคนดูนะอ้าวขอหัวใจรัวๆครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ โอ้โหนึกว่าจะจบมันไม่ได้จบง่ายๆ นะครับมันโถ ขอให้จริงอย่างคนรักป่าพูดเถอะเพียงนะครับนะ ถ้ามีการยื่นอุทธรณ์ในเพียง โอ้ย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  กรรมใครกรรมมันนะครับก็บอกแล้วมันมีตังอีดำมันมีตัง เห็นไหมครับ มันจะเป็นโต เติมก่อน จริงไหมครับแม่จินดาพี่รักเราวิเวศจริงไหมครับทุกคนเฮ้ย สบายใจครับ นะเวรกรรม นะครับไม่ต้องไปรอชาติหน้าแล้วครับชาตินี้ครับโอ้โหถ้ายื่นอุทธรณ์มานี่เอ้านะครับนะจรีสวัสดีครับ ถ้ายื่นอุทธรณ์มานี่มันนะแม่จะโวยขอให้เป็นดังที่คนรักป่าคอมเมนต์ทีเถิด คนรักป่าเป็นใครผมก็ไม่ได้รู้จักนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้น อ้าวลงอีกเลยเหรอคะ นะครับจะมีการยื่นอุทธรณ์ครับจะมีการยื่นอุทธรณ์นะครับจากคนรักป่าเข้าไปคอมเมนต์ เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าสิ่งที่คนรักป่าพูดเนี่ยจะเป็นจริงไหมถ้าเป็นจริงก็แสดงว่าโอเค นะครับสาธุขอให้มีการยื่นอุทธรณ์ทีเถิดถ้าไม่มีการยื่นอุทธรณ์ก็แสดงว่าคนรักป่าเป็นคนในกรมป่าไม้แค่นั้นแหละนะครับเป็นคนของส่วนกลางแต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้าไม่ใช่มีแต่ถ้าใน1 เดือนภายใน1 เดือนไม่มีการยื่นอุทธรณ์ก็แสดงว่าคนรักป่าน่าจะ ไม่ใช่คนในกรมป่าไม้แล้วแหละ ไม่รู้ว่าใครสร้างอวตารมาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบนะผมก็ไม่ได้ไปยืนยันว่า ผมไม่ได้ไปยืนยันว่า สิ่งที่คนรักป่าพูดเป็นใครเพราะเราก็ไม่เคยรู้จักจริงไหมครับทุกท่าน เราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยเห็นตัวตนแท้ๆจริงของคนรักป่าเพราะฉะนั้นเราก็ภาวนาให้กับสิ่งที่คนรักป่าพูดเนี่ยให้มันเป็นจริง สะใจอีช้อยยิ่งนักถ้ามีการยื่นอุทธรณ์ครั้งนี้พี่น้องเอ้ยเป็นอะไรที่ผมโคตรสะใจเลย FC หนึ่ง ผมมองว่าค่าเสียหายในป่าละเมาะในนิทานเรื่องนี้มันน้อยไป นะครับ นี่ข้อที่หนึ่ง ค่าปรับค่าเสียหายเนี่ยมัน30,000 ฝ่ามันน้อยไป ผมมองแล้วว่ามันน้อย นะครับ แล้วก็โทษเนี่ย1 ปีเนี่ยเหลือ6 เดือนเนี่ย ปรับ20,000เหลือ10,000เดียวเนี่ยผมก็มองแล้วว่ามันก็น่าจะ ก็มีสิทธิ์ที่ทางป่าไม้ในทางเรื่องนี้ ก็น่าจะยืดได้เนาะ มันอยู่ที่เขาอะ ต้าคุสะเขาไม่คิดค่าเสียหายเหรอคะคิดครับคิด ค่าเสียหายคิดครับคิดทุก ทุกนะครับคิดครับ นิทานนะคะ ตอนแรกว่าจะนอนพักพี่หนึ่งนอนไม่หลับค่ะเมื่อรู้ข่าวดีพี่หนุ่มสุพรรณสวัสดีครับคือผมเอากี้ถ้าผมจะนอนแล้วบางทีไลน์มันกำลังจะเข้าห้องน้ำกำลังจะอาบน้ำประเด็นจะแปรงฟันแต่เมื่อกี้มีไลน์เด้งเข้ามาติ้งตังติ้งตังติ้งตังตุ้งตังติ้งติ้งติ้งตังตองเต็งตุ้งติ้งเข้ามาก็เลยมาเปิดไลน์ดูเอ้าคนรักป่าเข้าไปคอมเมนต์ว่าที่มีการยื่นอุทธรณ์นะครับส่งหนังสือให้ ส่วนกลางจะยื่นเองแล้วก็ทาง ส่วนกลางยื่นหนังสือให้กับอยก.ให้กับอัยการยื่นอุทธรณ์ต่อไปโอ้โหตุ้งติ้งตังติ้งจะไปนอนหลับได้ยังไงล่ะครับ แบบนี้มันจะไปนอนหลับได้ยังไงล่ะมันนอนไม่หลับหรอกถ้ามีการยื่นอุทธรณ์ก็มันดิ มันดิครับ มันละละตาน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 ามันละละ มันขอหัวใจ3ดวงครับ FC ครับถ้ามีการยื่นอุทธรณ์นะครับผมขอตบมือให้เลย ผมก็ตบมือครับท่านทำงานดีมาก นะถ้ามีการยื่นอุทธรณ์จริงๆนะแม่กดไลค์ผมครับคนดู481กดไลค์ผมด้วยอย่าลืมเข้ามานะครับ ไหนแรกๆบอกว่ามันต้องจ่ายค่าเสียหายหลักล้าน ใครพูดนะคะ นะครับใครพูดล่ะคะ